สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Layer เอ้ย Bayer เฮ้ย JAYER เฮ้ย ถูกแล้ว ฮ่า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  วันนี้จะจะมาสอนทำ lens flare ใน Photoshop กันนะคะ ซึ่ง lens flare เนี่ยก็คือการทำเอฟเฟกต์คล้ายๆการจำลองแสงอาทิตย์ขึ้นมาในรูปถ่ายของเรา หรือเป็นการจำลองถ่ายรูปนะคะ แบบย้อนแสง แล้วมีแสงย้อนเข้ามาในกล้องที่เราถ่ายนั่นเอง ซึ่งสมมุติว่าเราเนี่ยกดไปที่ฟิลเตอร์เลยนะคะ แล้วก็กด Render เสร็จแล้วก็เลือกไปที่ Lens Flare อ่ะ แล้วเราก็เลือกตำแหน่ง flare ที่เราต้องการ เสร็จแล้วกดโอเค ถ้าเราทำแบบนี้เนี่ย เราจะกลับมาแก้ไข flare ของเราไม่ได้แล้วนะคะ ทุกคน เพราะว่าเอฟเฟกต์ flare ของเราเนี่ย มันฝังเข้าไปในรูปภาพของเราแล้วนะคะ เราจะกลับมาแก้ไขไม่ได้ แต่ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะกลับมาแก้ไข flare ของเราได้นะคะ เรามีวิธีทำดังนี้นะคะ นั่นก็คือ หนึ่งนะคะ การสร้าง layer เปล่าๆขึ้นมาหนึ่ง layer นะคะ เสร็จแล้วให้เรากดไปที่ถังสีนะคะ ที่เมนูซ้ายมือ เสร็จแล้วเราก็ถมสีดำลงไปบน layer เลยนะคะ โอเค เสร็จแล้วให้เราคลิกขวาที่ layer นะคะ แล้วก็เลือก convert to smart object นะคะ อ่ะ เสร็จแล้วให้เรากดไปที่ฟิลเตอร์ด้านบนได้เลย แล้วก็เลือก render เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เลือก lens flare อ่ะ แล้วก็จะได้ flare ของเรามาแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะเราสามารถปรับตำแหน่ง flare ที่เราต้องการได้นะคะ แล้วก็สามารถเพิ่มขนาดความเล็กใหญ่ของ flare เราได้ด้วยนะคะ แล้วมันก็จะมีชนิดของ flare ที่ด้านล่างด้วยนะคะ แล้วแต่คนชอบเลยว่าชอบแบบไหนนะคะ แต่ว่าของเจวันนี้นะคะ เจจะเลือกแบบ ห้าสิบสามร้อย นะคะ เมื่อเลือกได้แล้วเราก็กดโอเคได้เลย อ่ะ เสร็จแล้วเราจะเห็นว่า layer ของเราเนี่ย ภาพพื้นหลังของเรามันยังเป็นสีดำอยู่นะคะ ให้เราเลือกไปที่ blending mode นะคะ เสร็จแล้วให้เลือก screen เราก็จะได้รูปภาพนะคะ แล้วก็ flare ของเรามาพร้อมกัน ทีนี้เราจะเห็นว่าตำแหน่ง flare ของเราเนี่ย มันไม่ตรงกับที่เราต้องการใช่ไหมคะ เราอยากจะแก้ไขมัน อ่า ทุกคนสังเกตตรง layer นะคะ ตรง Smart Filter ด้านล่างนะคะ จะมี lens flare อยู่ให้เรา double click เข้าไป เพื่อแก้ไข อ่า ทีนี้เราก็สามารถขยับนะคะ ตำแหน่ง flare ที่เราต้องการได้ เสร็จแล้วก็กดโอเค ทีนี้เราก็จะได้ตำแหน่ง flare นะคะ ที่เราต้องการกับรูปภาพสวยๆนะคะ ที่เราต้องการอีกเช่นเดียวกันนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับการสอนทำ lens flare ใน Photoshop วันนี้นะคะ ถ้าผิดพลาดตรงไหนนะคะ ประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ตึ้ง